เจ็ดที่นั่งตัวท็อปเลขไมล์เจ็ดหมื่นราคา เก้าแสน กว่าบาทต้องคันนี้เลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับโฟเคอาร์สมาร์ทครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวครับผมเป็น Toyota Fortuner ครับ สองจุดแปด TRD นะครับผมปี สองพันสิบแปด ย้ำนะครับว่าเป็นปี สองพันสิบแปด ตอนนี้นะครับผมมาจัดราคาพิเศษให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับผมตอนเป็นป้ายแดงในราคามันก็ล้านปลายๆนะครับ ตอนนี้เราจัดจำหน่ายกันอยู่เพียงแค่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะซื้อเงินสดหรือซื้อเงินผ่อนนะครับผมเรามี ส่วนลดให้เป็นพิเศษอย่างแน่นอนนะครับอ่าอันนี้เราให้ดูราคาก่อนเลย นะครับ จากเคยขายอยู่ล้านกว่าบาทนะครับผมเหลือเพียง เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรับชมกันที่ด้านหน้ากันก่อนได้เลยนะครับอ่ะเริ่มต้นที่ชุดไฟนะครับผมจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมระบบไฟ daylight นะครับ อันนี้เป็น bi-beam แอล อี ดี นะครับคุณลูกค้า อ่าแล้วก็มาต่อกันที่ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น โลโก้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นงานโครเมียมนะครับ ส่วนกระจังหน้าตรงกลางก็จะเป็นสีดำเงานะครับกรอบป้ายทะเบียนกันน้ำมีให้เรียบร้อยนะครับผมและที่ขาดไปไม่ได้เลยในเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นงานโครเมียมเพิ่มเข้ามา อ่า ก็เดี๋ยวก่อนที่คุณลูกค้าจะรับรถเนี่ย เราก็จะต้องทำการสปาให้ใหม่แล้วก็ขัดสีเคลือบเงาให้ใหม่อย่างแน่นอนนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของเรื่องล้อแม็กครับคุณลูกค้า อ่าอันนี้ของ TRD นะครับ TRD ก็จะได้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ส่วนยางก็จะเป็นยาง สองหกห้า ห้าสิบ นะครับผม อ่าเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ยางเราดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้งานกันแบบยาวๆเลยอ่าด้านข้างก็มีไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับ บันไดข้างแล้วก็คิ้วกันสาด ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลย Fortuner รุ่นปุ่ม สตาร์ทนะครับ ก็จะมีส่งเรื่องปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกที่มือเปิดนะครับ มีให้เป็นที่เรียบร้อยครับผมอ่าแล้วก็ภายในด้านนี้ นะครับ ก็จะเป็นงานหนังทำแผงประตูอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีเป็นสีแดงดำตัดกันอยู่นะครับ พวกปุ่มสตาร์ทพวกอะไรก็มีให้ครบเลย ส่วนเรื่องออปชันด้านในเนี่ยเดี๋ยวเราจะ อธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนด้านนอกเนี่ยก็จะมีงานโครเมียมนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้ายาว มาจนสุดด้านหลังนี้เลยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวแวะดูด้านนี้กันอีกสักนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวก็จะได้ดูรอบๆรถ กันอีกทีหนึ่ง ภายในก็สะอาดพอสมควรนะครับคุณลูกค้าเบาะไม่มีรอยย่นรอยขาดนะครับ จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดรอบคันนะครับ อ่ะแล้วก็ในส่วนของเรื่องล้อหลังนะครับ ก็ขนาดล้อยางเท่ากันนะครับ ส่วน ข้างหลังเนี่ยก็จะได้เป็นดิสเบรกนะครับ ได้ดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อด้วยกันนะครับ อ่ะมาดูในส่วนถัดไปกันต่อ ก็มีหมวกแก๊ปหลังคานะครับโลโก้ TRD ต่างๆอยู่ครบนะครับผม อ่าก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อ่า เรามาดูโครงสร้างด้านในกันนะครับ ตามหัวน็อตตามขอบตามซอกต่างๆนะครับก็ยังเหมือนเดิมไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับซีลกาวเดิมเม็ดอาร์คเดิมๆทั้งหมดเลย นะครับผม อ่าพื้น นะครับสะอาดแล้วก็มีผ้ายางรองพื้นด้านหลังนะครับผมของ Fortuner นะครับส่วนด้านล่างก็จะมีเป็นล้อยางอะไหล่นะครับมีให้เรียบร้อย และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับเรื่องของระบบเครื่องเสียงตรง ประตูฝาท้ายเนี่ยเขาก็จะให้ดอกลำโพงเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็มีไฟ มาให้ด้วยนะครับช่วยส่องสว่างในเวลากลางคืน อ่าเดี๋ยวเรามาดูปิดฝาท้ายก็กดปุ่มนะครับผมแล้วก็ถอยออกมานิดนึงเพื่อความปลอดภัยนะครับ ใช้งานง่ายๆ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันต่อนะครับ มาลองมารับชมพร้อมๆกันนะครับ อ่าด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเนี่ยพวกซีลถุงอะไรต่างๆนะครับที่ตรงเหยียบขึ้นเหยียบลงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าเป็นของ TRD แท้ตรงรุ่น ราคาดีๆแบบนี้ครับคุณลูกค้ากับสภาพเลี่ยมๆแบบนี้รับรองได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผม อ่ะก็ปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกเนี่ยด้านนอกนะครับก็จะมีให้ทั้งสองด้าน อ่ามีให้เหมือนกันนะครับในของที่เปิดประตูคู่หน้านะครับ อ่าแล้วก็เบาะคู่หน้านั่นก็คือจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองด้านนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้คุณลูกค้าก็ลองดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาขึ้นรถทางด้านนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวจะได้สตาร์ทเครื่องไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ขออนุญาตเอาอันนี้ออกก่อน อ่าคุณลูกค้าจะได้แบบดูแบบชัดๆนะครับ เพราะว่าสคบอาจจะได้เห็นแบบเบื้องต้นกันไปบ้างแล้วนะครับผม อ่าทุกซอกทุกมุมนะครับเราให้ดูกัน ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ามีตัวอะไรติดมาด้วย <laughs> อ่าโอเคครับโดดลงไปแล้ว อ่าคันนี้ก็จะมีพวกใบตรวจเช็คอะไรต่างๆนะครับมีให้เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเรามารับชม ออปชันด้านบนกันนะครับ เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ท แค่นี้เองนะครับผม อ่ะก็จะมีในส่วนของเรื่องด้านนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้กล้องข้ามมานะครับเดี๋ยวเบาเอก่อน อ่ามาดูกันที่เลขไมล์กันก่อนนะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลนะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย กว่าโลเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นพวกงานคาร์บอนพวก TRD พวกเนี้ย นะครับ อ่าแล้วก็พวงมาลัยก็จะมี paddle shift ด้านหลังแบบนี้นะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเป็นระบบ multifunction นะครับผมทั้งสองด้านนะครับส่วนระบบควบคุมความเร็วก็จะอยู่ด้านนี้อ่าแบบนี้เลยนะครับ ปุ่มสตาร์ทก็คุณลูกค้าก็ได้เห็นกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมส่วน จอเครื่องเล่นนะครับผมก็จะเป็นจอ touch screen นะครับ อ่าอันนี้ก็คือ เอส ดี card เอส ดี card คือเราเก็บไว้ให้แล้วนะครับเพราะถ้าไม่เก็บไว้เนี่ยอาจจะหายก็เป็นได้นะครับผมเพราะว่า เอส ดี card ของเอ่อ Fortuner หรือ Revo เนี่ยก็มีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงนะครับอ่ะแล้วก็จะมีกล้องถอยหลัง อ่าชัดเจนนะครับ ระบบแอร์ปรับ auto ได้ปรับ manual ได้นะครับแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องชาร์จไฟต่างๆมีให้นะครับรีโมทกุญแจนะครับผมได้มาหนึ่งดอกแบบนี้นะครับของ TRD นะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นพวกงาน Kevlar อะไรพวกนี้นะครับผมระบบ Eco Mode Power Mode พวกนี้มีให้ ครบเลยนะครับ เบรกมือก็จะยังเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่ยังไม่ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เกะอะไรมีให้ครบเลยส่วน ฝ้าเพดานครับคุณลูกค้าอ่านี่ก็มีเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับหลอดไฟ แอล อี ดี แบบนี้ อ่า แล้วก็จะมีกระจกสองหน้านะครับด้านนี้ก็มีไฟให้นะครับผมส่วนด้านนี้ก็มีไฟให้เหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับภายนอกภายในนะครับ ในจุดต่างๆก็ไม่ได้มีข้อบกพร่องใดๆนะครับผมแล้วก็คันนี้ก็จะมีส่วนของเรื่องการตรวจสภาพนะครับจากบริษัท Go Inspection มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมกับ คิว อาร์ Code สแกนด้านหน้าได้เลยนะครับผม อ่ะก็สำหรับภายนอกภายในก็ดูแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสภาพนี่คือเลี่ยมๆเลยก็เดี๋ยวเรามารับชม เครื่องยนต์พร้อมๆกันนะครับแล้วก็ต้องย้ำอีกทีนะครับรถคันนี้เดี๋ยวก่อนออกเนี่ยต้องมีการขัดล้างทำสปาให้กับคุณลูกค้าใหม่ทั้งหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองลองมารับชมเครื่องยนต์กันนะครับก็สำหรับด้านนี้แผ่นเพจแผ่นเพจก็คือจะอยู่ด้านนี้นะครับแผ่นเพจปีสิบแปดนะครับผม อ่าพวกน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงก็ยังไม่ได้แบบมีรอยแกะรอยถอดใดๆนะครับเครื่องยนต์เกียร์กล้อง อี ซี ยู นะครับผมก็จะมีรับประกันให้นะครับผมคันนี้ก็เครื่องเครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยการปรับแต่งหรือว่าถอดแงะอะไรใดๆมานะครับระบบเบรก เอ บี เอส ต่างๆมีให้ครบครับผม ก็สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงในที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่นะครับ ก็เข้ามารับชมได้ทุกวันครับผม แล้วก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกๆช่องทางของ KR Smart Car นะครับผมแล้วก็ท่านใดที่ถูกใจคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยครับผมกับ Fortuner สองจุดแปด TRD ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาเพียง เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนครับ ไม่บวก แวต เพิ่ม ส่วนซื้อเงินผ่อนก็มีโปรโมชั่นฟรีทุกค่าดำเนินการให้เหมือนกันนะครับ ต้องการส่วนลดเพิ่มเติมก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยครับผมก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ครับในคลิปถัดไปว่าจะมีรถอะไรมาให้รับชมครับฝากติดตามไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ